สวัสดีครับผม ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ประเทศมาเลเซีย มาดูกันนะครับว่าเด็กส่วนใหญ่แปรงฟันก่อนนอนหรือเปล่า ไปชมกันเลยครับผม
ผมชื่อ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายประโมทพรหมแก้ว ชื่อเล่นชื่อฟิล์มอยู่ชั้นป สามทับสี่เรียนอยู่โรงเรียนบ้านนาอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา
โอเคครับน้องฟิล์มพี่มีคำถามจะถามนะพี่จะถามว่าน้องฟิล์มวันหนึ่งแปรงฟันกี่ครั้งครับผม
สามถึงสองครั้งครับ
โอเคสองถึงสามครั้งใช่ไหม แล้วแปรงฟันก่อนนอนไหมฮะ ทุกคืน อ่าบางครั้งใช่ไหม แล้วถามว่าที่แปรงฟันเป็นเนี่ยเพราะว่ามีแม่สอนคนหรือว่าคนอื่นสอนหรือว่า แปรงหัดแปรงเองครับผม โอเคเก่งมากเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไร เด็กชายธนพัฒน์วัฒนภักดีครับ
โอเคครับชื่อเล่นชื่ออะไรครับ โอเคน้องจูเนียร์พี่มีคำถามจะถามนะพี่ถามว่าวันหนึ่งน้องจูเนียร์แปรงฟันกี่ครั้งครับ
สาม
อ่าแล้วก่อนนอนแปรงฟันไหมเอ่ย
เองครับ
แล้วที่แปรงฟันเป็นเพราะว่าใครสอนนะหรือว่าเป็นเองเลย โอเคครับสวัสดีครับขอบคุณครับน้อง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายมูฮัมหมัดฮาริสกีมัน
โอเคครับผมน้องฮาริสพี่มีคำถามจะถามนะถามว่าวันหนึ่งแปรงฟันกี่ครั้งครับผม
ประมาณสามครั้งครับ
สามครั้งใช่ไหมแล้วก่อนนอนแปรงฟันไหมเอ่ย
แปรงครับ
อ่าแล้วแล้วที่แปรงฟันนี่ที่แปรงฟันเป็นเพราะว่าแม่สอนหรือว่าแปรงเองครับ
แปรงเองครับ
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผมชื่อเด็กชายบริษัทผู้บางอ่ะ
โอเคชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อมูฮัมหมัดครับ
โอเคน้องโมฮัมหมัดพี่จะถามว่าวันหนึ่งน้องแปรงฟันกี่ครั้งครับผม
สามครั้งครับ
อ่าก่อนนอนแปรงฟันไหมเอ่ย แล้วที่แปรงฟันเป็นเพราะว่ามีคนสอนหรือว่าแปรงเอง ใครสอน โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ชื่อเด็กชายอิฟัตกาโต
ชื่อเล่นชื่ออะไร ชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อฟัต
โอเคน้องฟัดวันหนึ่งแปรงฟันกี่ครั้งครับผม
สองครั้งครับ
ก่อนนอนแปรงฟันไหมเอ่ย
แปรงฟันครับ
อ่าเก่งมากแล้วถามว่าที่แปรงฟันเป็นเพราะว่ามีคนสอนหรือว่าแปรงเองฮะ
แปรงเองครับ
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวัชราเยอะจุนเกียรติชื่อเล่นชื่อชาริฟ
โอเคน้องชายลิฟถามว่าวันหนึ่งน้องแปรงฟันกี่ครั้งครับผม
สามครับ
ก่อนนอนแปรงฟันไหม
แปรง
โอเคแล้วถามว่าที่แปรงฟันเป็นเพราะว่ามีคนสอนหรือว่าแปรงเองครับผม
เองครับ
โอเคเก่งมากเลยขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพัสลีกานี
อ่าพี่มีคำถามจะถามหน่อยนะพี่ถามว่าวันหนึ่งนั้นน้องมัสรีแปรงฟันกี่ครั้งครับ
หนึ่งวันสองครั้ง
ว้าวแล้วก่อนนอนแปรงฟันไหมเอ่ย
แปรง
อ่าแล้วถามว่าที่แปรงฟันเป็นเพราะว่าแปรงหัดแปรงเองหรือว่ามีใครสอนครับ
มีแม่สอน
ว้าว
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเอกวีหนูรัตน์
โอเคชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่ออนันต์ครับ
อ่าน้องอนันต์พี่มีคำถามจะถามนะพี่จะถามว่าวันหนึ่งน้องแปรงฟันกี่ครั้งครับ
ฮะ
วันหนึ่งแปรงฟันกี่ครั้งครับ
สองครั้งครับ
โอเคแล้วก่อนนอนแปรงฟันไหมเอ่ย
ไม่ครับ
อ่าแล้วถามว่าที่แปรงฟันเป็นเพราะว่ามีมีคนสอนหรือว่าแปรงเองฮะ
แปรงเองครับ
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
람들 가득 차.